เราลงไปดีกว่า
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกัน จ่าจิต ถ้าผมไม่อนุญาตเนี่ย ห้ามเอาชุดอุปกรณ์ดำน้ำไปให้ใครโดยพลการเด็ดขาด
ครับผู้กอง
เข้าใจไหมครับไปรีบขึ้นเรือ
เฮ้ยกอนอย่าทำหน้าแบบนี้ดิทำอย่างกับว่าเราจะไปตายอย่างนั้นแหละนี่เราลงไปเรากลับขึ้นมาอีกนะไม่ใช่ไม่กลับขึ้นมา แค่จะไปพิสูจน์หาเสียงร้องนั่นแหละ
ไม่ได้
เจ้ามนุษย์ใจเสาะ เจ้าเป็นคน หลงรักนาง ห่วงใยนาง ทั้งที่นางไม่มีวันจะรักตอบเจ้า ถ้าขืนเจ้ายุ่งมากกว่านี้ เจ้าจะต้องถูกสั่งสอน ลงมาเดี๋ยวนี้เมธาวลัย
คุณเป็นไรครับคุณ
ผมเวียนหัวครับพี่
มีเรือมาแล้วครับมีเรือมาแล้วครับ
กองประสุทธิ์ผู้กอง ผู้กองประสุทธิ์ครับทางนี้ครับผู้กอง เมย์ครับเมย์ดำลงไปแล้วครับผู้กองครับ
เมย์ดำลงไปแล้วเหรอครับ
ครับผมว่าแล้ว
ภาคินัย เจ้ากำลังจะทำให้เรื่องของเราเสียอีกแล้ว ภาคินัย เจ้าแย่มาก
เร็วพอไหวไหมครับ
ผมขอโทษนะครับผู้กอง
ผมไม่อยากฟังคำขอโทษ เพราะไอ้บางครั้งเนี่ยคำขอโทษมันก็ช่วยอะไรให้ที่เลวร้ายกลับคืนดีมาไม่ได้ คุณไม่น่าทำแบบนี้นะประกรณ์ คุณเลยมีส่วนทำให้เมธาวลัยนิสัยเสีย จะเสียเรื่องอะไรไม่ว่า แต่อย่ามาเสียเรื่องที่ผมต้องรับผิดชอบเธอ ผมไม่ยอม ผู้กองครับคือผมจ่าจิต
ครับผม
ไปตามหมอมาเร็ว
ได้ครับผู้กอง
เฮ้ย เราเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เรามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็เธอนั่นแหละเมย์ทำให้เขาวุ่นวายไปทั้งหาดเลย เมย์ ขอทีเถอะนะ ทีหลังจะทำอะไรอ่ะ ปรึกษากันบ้าง
เมย์นะเมาในโดเจนสลบไปเนี่ยผู้กองเข้ามาช่วยไว้ทันนะไม่งั้นนะเป็นผีทะเลไปแล้ว ดูหน้ากอมดิ จืดกับปลาตาย
เราทำไม่ถูกจริงๆนะเมย์ ผู้กองประสุทธิ์เนี่ยเขาโกรธเราสองคนมากเลยนะ
เขาจะโกรธอ่ะเขาอุตส่าห์ลงไปตามหาพอขึ้นมาก็สั่งให้คนไปตามหมอมาฉีดยาให้เมย์
แต่ เขาก็ทำถูกแล้วนี่คะ แต่น่าเสียดายจังเลยอ่ะ อดเห็นเรือนั่นเลย อีกนิดเดียวเองอะ
อะไรนะเมย์
พูดอีกทีดิเมย์ว่าไงนะ
ผู้กอง ผู้กองคะ ผู้กอง ผู้กอง โอ๊ย
เป็นอะไรหรือว่าแกล้งขาแพลง
งั้นมั้ง
ถ้าใช่นะก็เชิญช่วยตัวเองเลยละกันเก่งอยู่แล้วนี่คุณน่ะ
นี่ผู้กอง คุณไม่ต้องมาเก๊กไม่ต้องมาทำฟอร์มใส่ฉันได้ไหม ฉันไม่ได้มาตามตื้อไม่ได้มาตอแยคุณหรอกนะ ฉันจะมาบอกว่าขอบคุณ ที่ช่วยฉันเมื่อวานเนี้ย แล้วขอโทษด้วยที่ทำให้คุณวุ่นวาย
นี่ ผมจะให้อภัยคุณแล้วก็ขอบคุณคุณมากเลยนะ ถ้าคุณไม่ต้องมาให้ผมช่วย แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งยากกับผม เพราะลำพังตัวผมเองอ่ะก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับคุณสักเท่าไหร่
ฉันก็แค่อยากจะพิสูจน์เสียงร้องนั่น ฉันพยายามจะบอกคุณปรึกษาคุณ แต่คุณน่ะก็มัวแต่ไปเที่ยวเล่นสนุก นั่งสนุกอยู่ร้านแฟนคุณ
คุณก็คิดไปเองทั้งนั้นแหละ ทั้งเรื่องเที่ยวแล้วก็เรื่องบุญเกลียว ผมมาไปพิสูจน์เสียงนั่นที่ไร่ของชาวบ้านมานะ
แล้วพบไหม
ไม่เห็นมีผู้หญิงที่นั่นสักคน
แสดงว่าเสียงร้องนั่นมาจากใต้ทะเลแน่นอน
ใต้ทะเลนางเงือกมั้งคุณ ใครจะไปนั่งร้องไห้อยู่ในทะเลได้ทุกวัน ผมว่าคุณเนี่ยควรจะใช้เหตุผลในการพูดหน่อยนะ อย่าถือว่าตัวเองเก่งแล้วก็ฉลาดนักเลย คนเก่งกว่าคุณน่ะมีตั้งหลายคน อยากพบไหมล่ะ
ที่ไหน
ป่าช้าไง คนเก่งกว่าคุณเนี่ย เขาตายไปหมดแล้วเมื่อวานซืน คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาตาย ก็เขาอวดเก่งแบบคุณไง
นี่คุณ คุณไม่ต้องมาด่าฉันซ้ำๆหรอกนะ ฉันสำนึกผิดแล้วเรื่องเมื่อวานอ่ะ นี่ จะต้องให้ฉันนั่งคุกเข่าก้มหน้าสำนึกผิดด้วยมะ
ถ้าทำได้ก็ดีนะ แต่ผมอยากจะบอกอะไรคุณไว้อย่างหนึ่ง คุณน่ะยังไม่พร้อมที่จะดำน้ำลึกเข้าใจไหม
โถ่ยวันพระไม่ได้มีวันเดียวหรอกอย่าพลาดมั่งละกัน
ใจทุกทน
เฮ้ยลุกลุกเฮ้ยเฮ้ยลุกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเอง
พี่ เอาเดี๋ยวก็ล้มมาดีเดี๋ยวก็ ไป อ่ะแล้วนี่ หัวมันเป็นอะไรมาวะทำไมมันขาวเงี้ยฮะ
ทำไมอะพี่
ไหนลอยบอกว่ามึงสองคนป่วยเป็นไข้ไหมอ่ะยาไปกิน
ฉันหนาวฉันกลัวพี่หรอกพี่หรอก ไอ้สอนนะพี่ ไอ้สอนมันลอยขึ้นมาแล้วใช่ไหมพี่
เออ มันลอยมาติดที่เก่า สภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง ไหนสองคนลองเล่าให้ฟังนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะไอ้ไปเจออะไรกันใต้ทะเล
เห็นผมเห็นผู้หญิงยาวสีดำยาวมาก แผ่ใหญ่ยื่นออกมาดูว่าตัวสอนไปพี่ฉันไม่นั่งด้วยพี่ฉันไม่ถนัดตามมันลุกแดงวาวน่ากลัวจะพี่มันโกรธมันโกรธมากมันโกรธฉันกับไอ้แหวงเลยพี่แล้วมันจะตามขึ้นมาฆ่าฉันทั้งสองคนเลยพี่
เอากันเข้าไป ไอ้สองคนนั้นจะบ้าเว้ย พูดจาเหมือนไอ้ผินเข้าไปทุกวันละ สงสัยจะต้องเอาไปเชียร์แขกหน้าไร่บุญเกี่ยวซะละมั้งฮะไปนั่งอยู่กับไอ้ผินซะละมั้ง อุ้ยบ้า
คนสองปม
สมปองครับผม
ไอ้กล้วยไม้ที่มันแตกหน่อใหม่เนี่ยนะ เอาไปลงกระถางซะ นะแยกไปลงกระถาง
ครับผม
ส่วนไอ้พวกต้นที่มันแก่ๆเราก็ทิ้งไปเลย นะ
ครับผม
ทีนี้ก่อนที่จะลงกระถางเนี่ยเราต้องหากาบมะพร้าว มาบดและแช่น้ำทิ้งไว้สักคืนสองคืนแล้วอัดลงกระถาง รากจะได้เกาะ
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
อ้าว นายธงมาแต่เช้าเลย นายธง แหมมาแต่เช้าเลยนะวันนี้
สวัสดีครับ เรื่องของท่าน
เอาอะไรมาล่ะ
อ๋อ เปลือกมะพร้าวแช่น้ำ2 คืนแล้วครับ ผมคิดว่าท่านกำลังต้องการพอดีครับ
นี่นายธงรู้ได้ยังไงฮะมีอีเมลกันเหรอนี่กำลังอยากได้อยู่พอดีเลยขอบใจมากนะ คนสองปม
สมปองครับผม
คนสมควรกระจ่างศาสตร์
สมควรเฉยๆครับท่าน
เอากาบมะพร้าวที่ว่านี่ไปจัดการตามที่สั่ง
ครับผม
ว้ายในทองมาแล้วค่ะ
คุณชวี มีเรดาร์เหรอ ใครจะไปใครจะมาเห็นรู้ก่อนทุกทีเลย
ก็คิดว่านายธง มีธุระนะคะ ท่านคะเช้านี้ท่านไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ
ก็เห็นอยู่ไม่ได้ไปไหนยังจะถามอีก
ท่านครับ ขออนุญาตไปรับคุณเมย์นะครับ
ดีไปสิ
ไปสิเดี๋ยวไม่ทันนะ เร็วๆนะ
ชวี หวี เป็นไรอ่ะฮะ
ไม่มีค่ะ
แมงมงแมงหวีอะไร ระวังนะทำตัวเป็นแม่สื่อแม่ชักอ่ะตัวเองอาจจะชัก
นี่ในนี้เราใส่น้ำพริกตาแดงไว้ให้แล้วนะถ้าหิวก็เอามาป้ายขนมปังกินก่อนนะ
นี่หน้าเราจะเป็นน้ำพริกตาแดงแล้วนะ มาละ จะไปก่อนนะกร นี่ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยเดี๋ยวเหอะไปละเดี๋ยวมา
โชคดีเมย์
ไปนะกร คุณทำหน้า
ผู้กองค่ะ เดี๋ยวกลับเลยไหมคะเดี๋ยวบุญเกลียวไปส่งค่ะ นะคะ แต่ว่าผู้กองเป็นคนขี่นะคะแล้วเดี๋ยวบุญเกลียวสอนนะคะ มีของได้เดี๋ยวบุญเกลียวถือให้ค่ะ
โชคดีครับผู้กอง
ผมมารับคุณเมย์ครับ
มาไม่ทันแล้วล่ะครับเมย์ไปครับ
ไปแล้ว งั้นก็ มารับผู้กองประสุทธิ์ก็ได้ครับ
ก็มาไม่ทันเหมือนกันครับผู้กองประสุทธิ์ก็ไปแล้วครับ ถ้างั้นเนี่ย ผมว่านายธงเนี่ยกลับไปสัตหีบดีกว่าไหมครับ
ขอบใจนะ แต่ผมว่าผมจะตามไปดูคุณเมย์ที่ท่ารถนะ
ก็แล้วแต่ครับ ถึงแล้วครับ
นี่ค่ะ
ขอบใจนะบุญเกลียว
ไม่เป็นไรค่ะผู้กองค่ะแล้วคิดถึงบุญเกลียวบ้างนะคะ
ครับ
กองก็โชคดีนะคะ แล้วรีบกลับนะคะผู้กองค่ะบ๊ายบายค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นหน้าตาคล้ายๆนายธงเนี่ยวิ่งตามรถมาด้วย
ฉันก็เห็นผู้หญิงหน้าตาคล้ายๆแฟนผู้กองทำท่าเหมือนจะกระโดดเกาะล้อมาด้วย
ผมว่าความจริงเนี่ยคุณน่าจะรอนายธงนะ คุณก็รู้นี่ว่าเขาจะมารับคุณ
ฉันไม่ชอบให้ใครมารับ ฉันไม่ใช่เด็กอนุบาลนะ
แต่คุณเป็นลูกสาวนายพลนะ แค่กระดิกปลายนิ้วก้อยเนี่ย คนก็หัวปั่นกันแล้ว อยากจะซักให้แม้แต่ชั้นในด้วยซ้ำไป นี่รวมถึง บางคนด้วยนะ แต่ไม่ใช่ผม
ถ้าคุณหมายถึงในธงอะนะ จะบอกให้นะว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจ และเขาก็ไม่เคยรอบกัดเอ้ยไม่ใช่สิ เขาไม่เคยมารอบแขวะใครลับหลัง ทั้งๆที่รู้ว่าไอ้มนุษย์คนนั้นน่ะ มันสติแตก
นี่คุณกำลังสบประมาทผมนะ
ฉันไม่ได้สบประมาทคุณ แต่มันแรงกว่านั้น ด่า รู้จักไหม
ผมไม่รู้จักกับดาน่ะ
อ้าวเกิดคลาดเคลื่อนยังไงคะคุณเมย์คะ ทำไมมาสองแถวคะเนี่ยนายธงไปไหนคะ
ไม่ทราบค่ะ
โอ้เขาไปรับคุณเมย์ค่ะ
อ้าว ไปรับทำไมล่ะคะ ก็เมย์บอกแล้วไงคะไม่ต้องไปรับ
คุณเมย์ขาก็ในธงเขาหวังดีอะค่ะ
ฝากป้าฉลุยไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปเรียนดำน้ำอ่ะ 10 โมงแล้วไปแล้วนะคะ
ธงไปไหนนะ
เฮ้ย ชุดรับแขก
ก็เออสิชุดรับแขกบ้านเรามีชุดรับแขกไว้นั่งแล้วเว้ย
เฮ้ยฉันไม่ได้สั่งมานะเว้ยหม่อม นี่ป้าที่ไหนสั่งมาวะ
ผมเองอะ แล้วผมก็ไม่ใช่บ้าด้วยนะ
ท่าน
คืองี้เวลาผมมาบ้านคุณผมจะได้ไม่ต้องนั่งยองๆหรือนั่งพับเพียบคุยกับคุณไง และนี่ก็ไม่ใช่สินบนที่คุณมาสอนดำน้ำให้ลูกสาวผมหรอก มันเป็นแค่สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
ขอบพระคุณครับท่านแต่ว่ารบกวนเปล่าๆครับ แล้วก็ผมมีเรื่องอยากจะบอกท่านว่า ผมอยากจะเลิกสอนดำน้ำให้คุณเมธาวลัยครับผม
ผมรู้สึกว่า คุณกับผมนี่มีเรื่องจะต้องคุยกันยาวนะ ผู้กองหม่อมขอเวลา
ได้ครับ
ป้าครับ คุณเมย์ไปไหนครับ
ไปฝึกดำน้ำคะ
โอ้ยผมอยากไปด้วยจังเลยครับ
ก็ไปสิคะป้าจะได้สบายใจว่ามีแหมคุณไปคุมทั้งคุณเมย์และอีผู้กองบ้านไปเลยรีบไปเลย คุณนะเอาไป ไม่ได้ดังใจเลยนะ
คุณมาช้าไป5 นาที
ทีนี้คุณก็รู้คุณค่าของเวลาแล้วสิ เวลาและวารีเนี่ยมันไม่เคยคอยใครว่าคุณรีบขึ้นเรือมาดีกว่า
ผู้กองครับคุณเมย์ครับ
ผู้กองยอดรักเข้ามาแล้ว ทีนี้คุณจะยังไงล่ะ คอยสัก5 นาทีไหม
ไม่ต้อง ไม่ใช่กลัวเสียเวลานะฉันไม่ต้องการพี่เลี้ยงเด็ก
โอเคงั้นผมไปเลยนะ
ผู้กองครับคุณเมย์ครับ ผู้กองครับคุณเมย์ครับ
มันเหมือนกับเป็นการ เซ็นสนธิสัญญาว่าผมเนี่ย ได้เปิดไฟเขียวให้คุณผ่านตลอด สาวผมไปทำอะไรให้คุณเอือมละอาถึงขนาดบอกศาลาเลิกสอนดำน้ำครับ
คือว่าเธอใจกล้าเกินไปครับท่าน มุทะลุชอบเสี่ยง โดยไม่คำนึงถึงผลร้ายที่จะตามมา ถ้าเกิดการกระทำพวกนี้อยู่ในสายตาของผม ผมก็จะพอที่จะป้องกันได้ แต่นี่เธอแอบทำลับหลังผมครับ แอบดำน้ำทั้งที่ขาดประสบการณ์ขาดความรู้ ดีนะครับที่ผมช่วยเธอไว้ทัน เพราะไม่งั้นท่านอาจจะฆ่าผมไปแล้วก็ได้ครับ
คุณก็เลยกลัวว่าจะควบคุมลูกเมย์ของผมไม่ได้ ก็เลยตัดปัญหาด้วยการเลิกสอนแบบนั้นเหรอ
ครับผม
ไม่ได้
อ้าวท่านครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ถึงยังไงเนี่ยนะ คุณก็ต้องสอนลูกสาวผม ดำน้ำต่อไป มันมีเหตุผล ประการที่หนึ่ง คุณกับผมเป็นทหาร เราสองคนไม่ชอบคนที่ทำอะไรหล่อแหล ทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ลูกสาวผมก็ต้องเหมือนผม เพราะฉะนั้น คุณจะต้องสอนเธอดำน้ำต่อไป ไม่งั้นแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนหล่อแหลตามไปด้วย
แต่ท่านครับ
อย่าเพิ่งขัด เหตุผลประการที่สองก็คือว่า ถ้าคุณสามารถสอน หนูเมย์ดำน้ำจนเก่งได้ สามารถไปโชว์ฟอร์มดำน้ำเดี่ยวคนเดียวได้ คุณกับผมก็จะสบายใจไม่มีเรื่องประสาทเสีย
โอ้ท่านครับ
ไม่โทษไม่ถังละ จับมือ ไม่จับถือว่าดูถูกผู้บังคับบัญชา
ขอบพระคุณครับท่านที่กรุณาให้ผมจับมือ แต่ว่า เที่ยวนี้ท่านจะท้าดวลกีฬาอะไรครับผม
ไม่ท้าดวลกีฬาอะไรทั้งนั้นหรอก แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการ เซ็นสนธิสัญญาว่าผมเนี่ย ได้เปิดไฟเขียวให้คุณผ่านตลอด นั่งนี่เลย
แล้ว เปิดให้ผมทำไมครับท่าน
ก็เปิดไฟเขียวให้คุณเนี่ยดัดนิสัยดื้อรั้นดันทุลังเกินพิกัดของลูกสาวผม ให้อยู่ในระดับปกติ หรือต่ำกว่าปกติพอไม่ให้น่าเกลียดเข้าใจไหม
เข้าใจครับ แต่ว่าคงจะยากสักหน่อยนะครับ แต่ผมจะพยายามครับ
ดีนี่ ไอ้เรื่องที่ผมบอกว่าผมเปิดไฟเขียวให้คุณเนี่ย เฉพาะเรื่องดำน้ำนะ เข้าใจไหมคำว่าดำน้ำ
เยี่ยมมากตาแก่ สักวันเราจะตอบแทนที่ผมหงอกเป็นหัวสักที จริงๆเราไม่อยากให้เจ้าต้องกำพร้าเมีย แต่เมียของเจ้าต้องการเอง นางยอมแลกชีวิตกับเมธาวลัย
คุณ นั่งเรือมาขำอย่างเดียวเหรอฮะ ฉันจะมาเรียนดำน้ำนะ
ครับทราบแล้วครับ แต่เพิ่มว่าวันนี้ต่อมหัวเราะของผมมันถูกตีนะครับมันก็เลยบวมไปหน่อย
คุณ หยุดขำได้แล้วนะ แล้วพาฉันลงไปใต้ทะเลได้แล้ว
ทราบแล้วครับ เปิดไฟเขียวแล้วนี่ไป
ไปไฟบ้าบออะไรคะ เร็วๆดิ
มา ล้างมาครับ
พร้อมไหมครับ
เจ้าจะดำน้ำคล่องขึ้นมาก จนเก่งไม่ช้าแน่ๆเมธา เจ้าอย่าดื้อมากก็แล้วกัน
จะทำอะไร วันนี้คุณดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ มา
คุณแกล้งฉันเหรอ
ผมเปล่าแกล้ง และนี่คือบทเรียนของการเรียนรู้ คุณต้องระวังตัวตลอดเวลาแม้กระทั่งครูของคุณเอง มายื่นมือมานี่ วันหลังคุณต้องระวังตัวมากกว่านี้รู้ไหม คุณนี่แย่จริงๆไม่ระวังตัวเลย
ต่อ นี่ก็เป็นบทเรียนหนึ่งของการเรียนรู้นะ ถ้าเกิดครูที่สอนได้อ่านมาแกล้งนักเรียนอย่างฉัน ก็จะโดนสอบกลับ
โอเค คุณนี่มันนักเรียนนักเลงนี่นะ ตกลงว่าวันนี้หายกันแล้วกัน ได้
ก็คุณอยากมาแกล้งฉันก่อน
ท่านคะ
ว่าไงล่ะชวี
การฝึกดำน้ำของคุณหนูเมย์เนี่ยชวีว่าในระหว่างที่ฝึกเนี่ย น่าจะมีคนตามลงไปดูแลสักคนหนึ่งค่ะ